สวัสดีครับ ผมนาย Ekkapol Jaturonglumlert รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองสองหนึ่งศูนย์หนึ่ง จะมาแสดงการแยกส่วนประกอบของล้อหน้าจักรยานนะครับ โดยใช้โปรแกรม SolidWorks ครับ ครับผมอันดับแรกก็เปิดโปรแกรมขึ้นมา จากนั้น Open ครับ Open ส่วนประกอบช่วงล้อหน้าครับขึ้นมาอย่างนี้ จากนั้นไปที่ด้านซ้ายนี่ครับ Configuration Manager ครับ คลิกขวาที่ตรงนี้ครับ เลือก Add Configuration พิมพ์ว่า Explode ครับ จากนั้นกดตกลง จากนั้นครับผมทำการ Explode คำสั่ง Explode View ด้านบนนี้ครับ ทำการแยกชิ้นนะครับ อ่า ด้านซ้ายมือก็จะเป็นข้อมูลต่างๆครับ ผมเลือกที่สกรูสองตรงนี้ก่อน อ่า ดึงขึ้นมาตามทิศทาง แบบนี้ โอเค แล้วก็เลือกที่นี้ครับ ดึงออกมา แต่สังเกตว่าแกนมันจะไม่ตรงนะครับ ไม่ตรงกับแกนแฮนด์จักรยาน ผมเลือกทิศทาง เลือกชิ้นนี้ครับ ทิศทางก็เลือกทิศทางผิวนี้ครับ จากนั้นกด ครับ ลองเลื่อนดู เอาใหม่ ได้ผิวนี้ เอาใหม่ครับ ย้อนกลับนิดนึง โอเค เลือกแกนนี้ ผิวไปเลือกผิวนี้ งั้นลองเลือกชิ้นนี้ครับ ลองเลื่อนดู โอเค ได้เรียบร้อย จากนั้นไปที่อันนี้ครับ ผิวก็เลือกผิวตรงนี้ครับ จากนั้นลองเลื่อนดู โอเค ถอดได้เรียบร้อยครับ ชิ้นประกอบ จากนั้นผมก็ทำการน็อตตัวนี้ครับ น็อตตัวนี้ครับ เลื่อนลงมา แบบนี้ แล้วก็ด้านล่างครับ น็อตตัวนี้ เลื่อนมาตามแกนนี้ อีกฝั่งหนึ่งเช่นเดียวกัน เลื่อนมาตามแกนนี้ อ่า ได้แบบนี้ขึ้นมาครับ จากนั้นจะทำการแยกชิ้นส่วนประกอบแบบชุดนะครับ ใช้คำสั่ง Option ด้านล่างครับ เลือก Auto Separate Component After Drag แล้วก็ติ๊กถูกที่ Select Sub Assembly Part เลือกชิ้นส่วนครับ ที่ต้องการแยกเป็นชุดครับ ก็เลือกเลย นี่ครับ ตามนี้เลยครับที่ผมต้องการ อ่า สปริง สปริง ตัวล้อ แล้วก็ตัวโครงล้อนี่ครับ จากนั้นกดเลือกทิศทางครับ ทิศทาง ทิศทางเนี่ยครับ เลือกทิศทางได้ ผมเลือกทิศทางแกน Y แล้วกัน นั้นกด apply ครับ อ่า จะได้แบบนี้ขึ้นมาครับ แยกชิ้นส่วนประกอบ จากนั้นกดตกลง จากนั้นครับผมมาทำการสร้างเส้น เส้นลาย ลายการประกอบครับ Explode Line Sketch นะครับ การ แยกชิ้นส่วนเนี่ยครับ ใส่เส้นประกอบ คลิกคำสั่ง Explode Line Sketch ด้านบนนี้ครับ ผมก็เลือกก่อนเลย นี่ครับ เลือกผิวนี้ ผิวนี้กับอันนี้ครับ แล้วกดตกลง ฝั่งหนึ่งครับ นี่กับผิวนี้ ตกลง แล้วก็ นี่ครับ ณ ตัวนี้ ผิวด้านใน แล้วก็ตรงนี้ครับ ตกลง แล้วก็ ไม่ใช่ครับ เอ่อ ผิว ผิวนี้ กับ ผิวนี้ครับ โอเค แล้วก็ผิวนี้ กับ รูนี้ รูด้านในนี่ หาก่อน หาไม่เจอ เออ ผิวนี้ โอเค แล้วก็หาต่อไป ก็จะเป็นแกนนี้ กับ แล้วก่อน อันนี้ กับอันนี้ โอเค แล้วก็ อันไหนดีอ่ะ อันนี้ละกัน ขอบอันนี้ กับ ดุมล้อนี้ ล้อข้างๆนี้ ผิวนี้ โอเค อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกัน ตรงนี้ครับ มาที่โครงล้อฝั่ง อีกฝั่งหนึ่ง โอเค แล้วก็ เนี่ยครับ ตรงนี้ผิวนี้กับ อันนี้ครับ ต้องประกอบกัน โอเค ใช่ไหม ใช่เลย แล้วก็ นี่ครับ ตรงนี้กับ ตรงนี้ ใส่เข้ามา แล้วก็อันนี้กับตรงนี้ ใส่เข้ามา สปริงเนี่ยครับ สปริง อ้อ แกนนี้ครับ กับแกนสปริง สักครู่ครับ เอาไว้ก่อนหาทำชิ้นส่วนอื่นเอาล้อครับโครงล้อนี่ครับ เส้นแกนล้อนี่ครับ เส้นแกนล้อกับแกนยาง แกนยางก่อน แกนยางแกนไหนแกนนี้โอเค ร้อยครับแล้วก็ อันไหนอีกไหม เหลือสปริงนี่แหละครับปัญหานะครับสปริง สปริงนี่ยังไงดี สักครู่ครับ อ่าโอเค น่าจะครบแล้วนะครับจากนั้น ก็กดถูกครับ อ่าเอาที่ขวาที่นี่ครับ เลือก Animate Collapse ครับ มาเล่นให้เราดูครับปั๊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 บอย่างนี้ครับ โอเค เรียบร้อยครับชิ้นส่วนของเรา โอเคน่าจะโอเคแล้วครับ จากนั้นก็จะเป็นการ จบการนำเสนอ เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ